หกหกตุ๊ดตุ๊ดนะคะยังอยู่ไหม
เราเรานับดีกว่านะ
อ่ะ
ถ้าเกิดนับสามเองเหรอพี่โหพี่รางวัลเงินแสนนับสามเองเหรอพี่สามนะ
ไม่
ไม่เหรอสิบแล้วกันนะสิบนะหยวนหยวน
จริงเหรอ อ่ะสิบเก้าแปดเจ็ด
นะฮะ
หก
หก
ห้า
ห้า
สี
สี่่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
จับมา
เอ้ เอ้เอ้เอ้โอ้ดีใจแทนคนอื่น
มี
แหมดีใจดีใจในความทุกข์ของคนอื่นนะฮะ
โอ้ ย ไม่เป็นไรถือว่า ไม่ได้คู่กัน
ใช่ครับ
ไม่ถูกกับสีเขียวหัวเป็ด
สงสัยนะฮะ
มา ผู้โชคดีของเราในวันนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ
นะครับ
คุณประเสริฐบีนะคะมีไหมคุณประเสริฐ ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าสี่ตุ๊ดตุ๊ด โห คุณประเสริฐกลับไปแล้วหรือเปล่าอยู่ไหมคะ
มีไหมครับคุณประเสริฐเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
สิบเก้าแปดเจ็ด
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห
โอ้
สังเกตได้จากความ
คนมีความสุขเนาะ
มีความสุขมากๆเลยนะฮะ
happy
happy มากนะฮะ
ดิฉันเครียดแทนคนได้วันนี้ไปเลยนะคะ
นั่นน่ะดิ ไม่มีใครอยู่เลยนะฮะนี่นะฮะเวลาจำจำไว้นะครับว่าเวลามางานเนี่ยเราต้องร่วมให้จบงานนะฮะ
อ่า มา ค่ะ
เดี๋ยวพลาดรางวัลใหญ่
คนต่อมานะคะคุณนิฐานัทนะคะเจริญรัตนสกุลอยู่ไหมคะศูนย์แปดห้าสามห้าห้าสี่ ตุ๊ดตุ๊ด มีไหมมีไหมเหมือนจะมีนะ
ชื่อขอชื่ออีกที
คุณนิฐานัทเจริญรัตนสกุลหรือว่าคุณนิฐานิตนะคะไม่แน่ใจ อยู่ไหม
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหม
เอานับเลย
สิบเก้าแปดเจ็ด
หกห้าสี่สามสอง
หนึ่ง
เอ๊ เฮ้ยสนุกนะจัดรางวัลเนี่ย
ไม่ออก นะคะอาคนต่อมา
นะครับ นี่กะจะลุ้นว่าไม่ให้ได้กันทุกคนเลยใช่ไหมฮะหรือยังไง
คือที่รู้นี่มีมีรายชื่ออยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
เอาละครับ
อ่ะคนต่อมานะคะอยู่นะนามสกุลสวยนะ
เออ
นามสกุลเฟื่องฟุ้งนะคะคุณสุภนัยค่ะอยู่ไหมคะ
สุภนัยเฟื่องฟุ้ง คุณสุภนัยเฟื่องฟุ้ง
กลับไปแล้ว มีไหม
จับใหม่ครับ
เอออาจับทีเดียวเลยสามใบก็ได้นะคะคุณ ผู้บริหารของเรานะคะ อ่ะคนคนคน เรียงกันเลยนะคะอ่ะ
ได้ครับ
ผู้โชคดีคนต่อมานะคะคุณอำนุนมาหามะ
คุณอำนุนมหามะนะฮะอยู่ไหมครับ
คุณอำนุนมาหามะนะคะ อำนุนนะคะ โอ้โห
มีมีเรามีแผนกช่วยนับแล้วนะขอบคุณมากครับ
อ่ะคนต่อไปนะคะคนต่อไป คุณเซฟเหยือกงอน มีไหม
เขามีชื่อจริงนะ
คุณสุกฤตพล
เหยือกเงิน
ไม่อยู่ เก้าแปด
เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้โห
โหเฮ้ยเสียดายอ่ะ
อยากจะรูปสักทีทำไมแบบว่าดวงแข็งอย่างนี้นะ
นั่นน่ะดิฮะ
คนต่อมาค่ะคุณ ฤทธิรุจจันดำนะคะอยู่ไหมคะ มาเลยนะคะศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หก ห้า สี่ตุ๊ดตุ๊ด
เฮ้ย
มีแล้วเหรอ
เฮ้ย ไหน
ไหนอะ
โอ้โห มาดูชมหน้าผู้โชคดีของเรานะครับ ยืนตรงกลางให้ยืนตรงกลางเลยฮะ
โอ้โห
โอ้โห
กุญแจกุญแจ รู้สึกยังไงบ้างคะ นับดังกว่าเพื่อนเลย แนะนำตัวแนะแนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะพี่ชื่ออะไรคะ เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะคะรู้สึกไงบ้างคะเล่าความประทับใจที่มีกับ vespa นิดหนึ่ง
ชอบมากครับตอนนี้ก็กำลังเก็บตังค์ซื้ออยู่
โอ้ย
ต้องขอบคุณพี่เขานะครับ
ขอบคุณอีกหลายคนที่ที่จัดมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
คิดไหมว่าจะได้รุ่น limited 65 ปีกลับไปนะฮะ
จริงๆจะกลับไปแล้วเพื่อนอยากดูเจ็ตเซตเตอร์เลย
โอ้ต้องขอบคุณเจเซตเตอร์ขอบคุณเพื่อน
นะฮะ
โอเค ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวทำพิธีพอบอาจถ่ายรูปนะคะด้วยกัน
โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ เชิญตรงกลางเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะเก็บภาพผู้โชคดีนะคะ ถ่ายภาพร่วมกับ
นะครับ
vespa นะคะ ซึ่ง คนนี้แหละค่ะ ที่เห็นอยู่ในจอวิทยาของเรานะคะ จะเป็นคนขับ Vespa sixty-fifth Anniversary Limited Edition รุ่น เอส หนึ่งห้าศูนย์ ไอ อี กลับบ้านไปนะคะ โอ้โหและแล้วก็มีเจ้าของซะแล้ว
หอมหอมปากกาขอปากกา